Rezshot พาไปดูดูไบคัพ หงส์ลับแข้งอุ่นเครื่องเจอลียง หลังหลีกทางพักเบรกให้ฟุตบอลโลกกันไปนานลิเวอร์พูลทีมรักของเราก็กลับมามีโปรแกรมเตะเตรียมความพร้อมกันแล้วในดูไบคัพพบกับโอลิมปิกลียง ซึ่งคู่นี้จะเตะกันในคืนวันที่ สิบเอ็ด เวลาสามทุ่มตรง เฮดทูเฮดเคยเจอกันในแชมเปี้ยนลีกสถิติเป็นรองอย่างชัดเจน แต่เจอกันในการอุ่นเครื่องครั้งล่าสุดเป็นเราที่เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันลิเวอร์พูลของเราเพิ่งจะเสียลุยดีอาร์ตไปอีกรอบจากการเจ็บเข่าคราวนี้หายไปราวๆอีก สาม เดือน ส่วนพวกตัวเก่าๆที่ยังไม่หายก็เหลือแค่ดิโอโกโชตากับอาตูเมโลเท่านั้น ส่วนลียงไม่มีปัญหาอะไรฟิตสมบูรณ์พร้อมลุยทุกคน คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สาม สาม คีวินเคเลเฮอร์เฝ้าเสา เชลมาติฟกับโจโกเมสเป็นคู่เซนเตอร์ ขนาบข้างโดยแบ็กสองฝั่งอย่างคาวินแลมซีและแอนดรูโรเบอร์สัน แผงมิดฟิลด์ให้เตียโก้ปักหลักคอยคุมจังหวะ ประสานงานกับฮาวิเอเลียตและเจมมิลเนอร์ สามตัวรุกใช้บริการโมซาลา ฟาบิโอคาวาโย โดยมีบ๊อบบี้ฟิมิโนยืนเป็น false nine ลียงมาในแผน สี่ สี่ สอง อันโทนีโลเปสเป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟร์ใช้มาโลกุสโต ซีนารีดิโอมันเด คาสเทโลลูเคบา และเฮลิเก โกลองแตงโตลิโซกับแม็กซองแก๊กคูเลตเป็นคู่กลาง โดยมีโรเมงเฟเวอร์ ฮุสเซมอูอา ปั่นเกมลุกให้หน้าคู่อย่างอเล็กซองเดลากาเซตและมุซาเดมเบเล่ ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด โดยความที่ลียงอุ่นเครื่องมาแล้วสองนัด ทำให้พวกเขาฟิตกว่าแน่นอน ตรงข้ามกับลิเวอร์พูลที่เพิ่งรวมทีมได้ไม่กี่วัน งานนี้คล็อปน่าจะไม่เน้นผล ขอลองแผนใหม่ๆ แบ่งเวลาให้ทุกคนเล่นตามเหมาะสมกับสภาพร่างกาย คิดว่าจะจบเจ๊ากันไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เออ หลังเกมมีโดนลูกโทษด้วยนะ แข่งเอาหนุกๆนะ และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ